สวัสดีค่ะ Extern ธนัญญา อาชากรรักษ์นะคะ ขออนุญาตเริ่ม Presentation เคส ห้า นะคะ เป็น Scenario ในเรื่องของ Hernia นะคะ เกี่ยวกับเปรียบเทียบการรักษาแบบ watchful waiting นะคะ เทียบกับ surgical repair นะคะ ในผู้ป่วย asymptomatic นะคะ จากอ้างอิงจาก Schwartz เนี่ยเเขาบอกว่า conservative management of asymptomatic inguinal hernia is acceptable นะคะ ถึงแม้ว่า surgical repair เนี่ยจะเป็น definitive treatment ของ inguinal hernia นะคะ แต่ว่าก็มีผู้ป่วยในบางกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ทราบแน่ชัดว่าในคนไข้ที่ไม่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยจะมี endpoint ยังไงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยรู้แน่ๆว่า incarceration แล้วก็ strangulation rate เนี่ยค่อนข้างต่ำในคนไข้ asymptomatic inguinal hernia นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยสามารถพิจารณารักษาแบบ non-operative management ในคนไข้ที่มี minimally symptomatic patient ได้นะคะ ก็มีการศึกษามากมายนะคะ เกี่ยวกับเปรียบเทียบเกี่ยวกับการรักษาทั้งแบบ non-operative แล้วก็ operative นะคะมี meta analysis ออกมาเนี่ยพบว่าในเรื่องของ outcome นะคะ quality of life แล้วก็ cost effectiveness เนี่ยของการรักษาแบบ operative กับ non-operative ของผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia เนี่ยไม่ได้ต่างกันนะคะ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยมี systematic review นะคะ บอกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ asymptomatic inguinal hernia เนี่ยจะมีอาการนะคะ แล้วก็จะ cross over มาทำการ repair เนี่ยภายใน สิบ ปีหลังจากได้รับการวินิจฉัย asymptomatic hernia ก็จะเห็นว่า conservative หรือว่า watchful waiting management เนี่ยสามารถพิจารณาทำได้ในผู้ป่วย asymptomatic หรือว่า minimally symptomatic inguinal hernia นะคะ แต่ว่าก็จะมีผู้ป่วยจำนวนค่อนข้างเยอะที่ cross over ไปทำการ repair ภายใน สิบ ปีนะคะคำถามก็คืออเราจะหา evidence มาสนับสนุนหรือว่ามา disprove ประโยคเหล่านี้นะคะ หรือว่าแล้วเราจำเป็นจะต้อง refer ผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia เนี่ยไปทำการ repair หรือไม่นะคะ โดย evidence ที่เราหามาเนี่ยก็คือมี สอง อันนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นหัวข้อก็คือ watchful waiting versus repair for symptomatic or minimally symptomatic inguinal hernia in men นะคะ โดยที่ paper เนี้ยเป็น systematic review นะคะ ของปี publish เมื่อกันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ นิตยสาร Springer นะคะเอ่อ Springer เนี่ย Impact Factor ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า นะคะ ค่ะ โดยที่จุดประสงค์ของ paper เนี้ยเพื่อประเมินความเป็นไปได้นะคะ ในการใช้วิธีการ watchful waiting สำหรับผู้ป่วย asymptomatic หรือว่า minimally เอ่อ symptomatic inguinal hernia นะคะ โดยเขาเนี่ยใช้ two independent review นะคะเอ่อรวบรวม paper โดยใช้ search term เดียวกันนะคะ จาก PubMed Embase แล้วก็ Cochrane นะคะ โดยใช้หลักการ snowball search นะคะจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีหลักการที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาคัดออกมาได้ เก้า paper นะคะ โดยที่เป็น อาร์ ซี ที ทั้งหมด สาม paper นะคะ เป็น prospective cohort สาม paper แล้วก็เป็น retrospective cohort สาม paper นะคะ โดยตัวจะเห็นว่าก็มี paper ที่เป็น อาร์ ซี ที ปี สองพันหก นะคะ ที่อาจารย์ได้แนะนำมาทั้งสองทั้งสอง paper นะคะ แล้วก็เป็นของปี สองพันสิบแปด อีกหนึ่ง paper นะคะ โดยที่ result เนี่ยเขาพบเขาบอกว่า primary outcome ของเขาเนี่ย ก็คือพบว่า crossover rate เนี่ยในคนใน อาร์ ซี ที เนี่ยมีประมาณถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในคนที่ทำการ watchful waiting นะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าคนที่ทำการ watchful waiting เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นผ่าตัดนะคะ ภายใน หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ปีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจำนวนคนที่ cross over เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะคะ โดยที่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดจุดห้า ปีเนี่ยพบว่ามี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเนี่ยของผู้ป่วยที่ทำการ watchful waiting เนี่ยเปลี่ยนมาทำการผ่าตัดนะคะ แล้วก็แต่ว่า secondary outcome เนี่ยจะเป็นเรื่องของ overall mortality เนี่ยพบว่าในผู้ป่วยที่ทำ surgical repair แล้วก็ watchful waiting เนี่ยไม่ได้มี mortality rate ที่ต่างกันนะคะโดยที่กลับมาที่ primary outcome นะคะ ก็คือ most common crossover เนี่ย เอ่อจากอาการเกิดจากอาการปวดนะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เอ่ออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย affect quality of life นะคะ ก็ถึงตอนนี้เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้น surgical repair ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีกว่า เนื่องจากอาการ pain เนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่ควรจะทำให้หายไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ได้พูดถึงหัวข้อ pain and discomfort นะคะว่าเอ่อเปรียบเทียบกลุ่มที่ทำการ watchful waiting เนี่ยที่ไม่ได้ทำการ cross over ไปเป็น repair เนี่ยกับกลุ่มที่ทำการ elective repair เนี่ยพบว่า pain จากตัวโรคเนี่ยเทียบกับ post operative chronic pain จากการทำ repair เนี่ยเอ่อทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่ได้มี pain ที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ โดยที่สำหรับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยจะมี follow up time อยู่ที่ภายใน ห้า ปีนะคะ โดย paper ที่พูดถึงเนี่ยมีทั้งหมด สี่ paper นะคะ แล้วก็สรุปว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่ได้รับการ repair เนี่ยจะมี chronic post operative pain ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มที่เป็น asymptomatic เนี่ยก็คือเขาเนี่ยไม่ได้มีอาการอยู่แล้วนะคะ มีแค่เรื่องของ inguinal hernia เนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปทำการผ่าตัดนะคะ เนื่องจากในตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้มีอาการ pain หรือว่าอะไรนะคะ การไปทำการผ่าตัดเนี่ยถือเป็นการเพิ่ม risk ของ post op chronic operative pain นะคะเอ่อแต่ว่าการทำ watchful watch การรักษาแบบ watchful waiting เนี่ยเอ่อจะช่วย postpone chronic pain ออกไป อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มี limitation ของ study นี้นะคะ ก็คือเอ่อเป็นไม่ใช่ primary ไม่ใช่ทุก primary research เนี่ยจะเป็น อาร์ ซี ที นะคะ มี cohort ร่วมเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ pain scale เนี่ยค่อนข้าง vary นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ subjective ค่ะ แล้วก็เอ่อยังไม่ได้มีการศึกษาที่ทำในเมืองไทยนะคะ
ค่ะ paper ต่อไปนะคะ เป็น paper ที่ชื่อว่า Operation versus Watchful Waiting in Asymptomatic or Minimally Symptomatic Inguinal Hernias: The Meta-Analysis Results of Randomized Control Trials ถูกตีพิมพ์ใน International Journal of Surgery ในปี สองพันสิบแปด นะคะ paper นี้เนี่ยเป็นการกล่าวถึงการเปรียบเทียบคนไข้ inguinal hernia ที่ยังไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อย ที่ได้ถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มก็คือกลุ่มผ่าตัด แล้วก็กลุ่มที่ดูอาการไปเรื่อยๆ หรือว่า watchful waiting นะคะ โดยจุดประสงค์ของ paper นี้เนี่ยก็เพื่อที่จะดูผลลัพธ์ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร โดย primary endpoint ของ paper นี้ก็คือในเรื่องของ pain แล้วก็ crossover rate นะคะ โดยการศึกษาของ paper นี้เนี่ยเขาก็ได้ไปรวบรวม paper ต่างๆ มาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด paper แล้วก็ได้มาคัดเลือกเอา paper เฉพาะที่เกี่ยวข้องไว้นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้มาทั้งหมด แปด paper นะคะ ที่เป็น randomized control trial นะคะ โดยที่รวมแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสาม คนไข้นะคะ แล้วก็ใช้การวิเคราะห์แบบ intention to treat analysis ค่ะ ค่ะ พารามิเตอร์หรือว่าผลลัพธ์ที่เขาได้กล่าวถึงใน paper นี้เนี่ยมีถึง สิบ อย่างด้วยกันนะคะ โดยที่อย่างที่เป็น primary endpoint ก็คือเออมีเรื่อง pain on movement แล้วก็เรื่อง crossover นะคะ ส่วนหัวข้ออื่นๆที่เป็น secondary endpoint เนี่ยก็จะมีอยู่ แปด หัวข้อด้วยกัน ซึ่งใน แปด หัวข้อนี้ผลลัพธ์ของทั้งสองกลุ่ม ทั้งกลุ่มที่เป็น operative แล้วก็กลุ่มที่เป็น watchful waiting เนี่ยมีผลลัพธ์ที่ไม่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าในหัวข้อ pain on movement กับ crossover เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ค่ะ ในหัวข้อ pain นะคะ ก็คือในที่นี้เนี่ยจะเป็นการ compare เรื่อง pain on movement นะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้จาก แปด paper เนี่ยมีถึง สี่ paper ด้วยกันนะคะ ที่ compare เรื่อง pain แต่ว่ามีอยู่ สาม paper ที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะ โดยที่ สาม paper นี้เนี่ยก็จะมีการ follow up คนไข้ไปอย่างน้อย สิบสอง เดือน หรือว่า หนึ่ง ปี สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาพบว่าคนไข้ในกลุ่มที่ผ่าตัดเนี่ยจะมี pain on movement น้อยกว่าคนไข้ในกลุ่ม watchful waiting นะคะ ซึ่ง odds ratio เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วก็มีค่าที่ significant นะคะ ค่ะ ในเรื่อง crossover rate นะคะ crossover rate ในที่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงคนไข้ที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น watchful waiting หรือว่าไม่ผ่าตัด ย้ายมาเป็นกลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดหรือว่า operative นะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจาก แปด paper ที่เขารวบรวมมาเนี่ยมีถึง เจ็ด paper ด้วยกันนะคะ ที่มีการ report ว่ามีการ cross over rate นะคะ แล้วก็มี สาม paper เนี่ยที่เขาได้พูดถึง ก็คือ paper แรกเนี่ยได้บอกว่าเมื่อติดตามไปแล้ว สาม ปีเนี่ยมีการ cross over rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่เมื่อแบ่งตามกลุ่มอายุในกลุ่มผู้ชายที่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ปี กับผู้ชายที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ก็คือทั้งสองกลุ่มอายุเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกัน paper อีก paper หนึ่งเป็น paper ที่สองนะคะ ก็ได้กล่าวว่าเมื่อ follow up ไปประมาณ เจ็ดจุดห้า ปีเนี่ย คนไข้ที่มีการ cross over มาเนี่ยมีมากถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ แล้วก็ median time หรือก็คือคนไข้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากกลุ่ม watchful waiting เนี่ยย้ายมาเป็นกลุ่ม operative เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าวันนะคะ หรือประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ แล้วก็ paper ที่ สาม เนี่ยยังได้กล่าวไว้ว่า paper นี้ได้ follow up ไปประมาณ สิบ ปีเนี่ยมี crossover rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้พบว่า risk factor หนึ่งที่สำคัญของการทำให้เกิด crossover เนี่ยคือเรื่องของอายุนะคะ โดยที่ผู้ชายที่อายุมากกว่าเท่ากับ หกสิบห้า ปีเนี่ย ก็จะมีการ crossover มากกว่าผู้ชายที่อายุน้อยกว่านะคะ โดยที่ในกลุ่มที่อายุมากกว่าเนี่ย จะมี crossover rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่เขาใช้เนี่ยในการ crossover คือหมายถึงตั้งแต่เริ่ม follow up จนถึงตัดสินใจไปผ่าตัดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ส่วนในเรื่อง acute hernia related event เนี่ย ในที่นี้เนี่ยหมายถึงเรื่อง incarcerated hernia แล้วก็ strangulated hernia นะคะ เขาบอกว่าจาก paper ที่เขาหามาเนี่ย ก็มีกลุ่มคนไข้ที่ไม่ได้รับการผ่าตัด หรือว่า watchful waiting เนี่ย เกิด related event แบบนี้ คือเกิด incarcerated เกิด strangulated ขึ้นมานะคะ ซึ่งมีจำนวนมากกว่ากลุ่มคนไข้ที่เข้ารับการผ่าตัด แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย เขาได้กล่าวไว้ว่า incident ของการเกิด related event เหล่านี้มันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มคนที่อายุน้อย แล้วก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะคะ เขาได้กล่าวว่า incident rate มันค่อนข้างต่ำ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ในหัวข้อนี้เขาก็ได้เขียนว่า ที่เขาเจอใน incarcerated กับ strangulated เนี่ย เกิดจากการ follow up ได้ประมาณ สิบสอง เดือน หรือว่า สอง ปี หรือที่ สี่ ปีนะคะ ค่ะ ใน paper นี้นะคะ ก็กล่าวโดยสรุปได้ว่า คนไข้ที่อยู่ในกลุ่ม operation เนี่ย จะมี pain on movement น้อยกว่าคนไข้ที่อยู่ในกลุ่ม watchful waiting นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ากลุ่ม watchful waiting เนี่ย จะ safe ปลอดภัยสำหรับคนไข้ที่ไม่มีอาการ หรือว่ามีอาการน้อย แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ วิธีการนี้เนี่ยก็คือเป็นเพื่อการ delay การผ่าตัด และไม่ใช่การ avoid การผ่าตัดนะคะ เพราะว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ก็มีการ cross over จากกลุ่มที่เป็น watchful waiting มาเป็นกลุ่ม operative ค่ะ ค่ะ ก็กลับมาที่คำถามของเรานะคะ คำถามก็มีอยู่ว่า แล้วเราเนี่ยจะ refer คนไข้ที่เป็น asymptomatic inguinal hernia เพื่อไปผ่าตัดหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือเอ่อยังไม่ผ่าตัดค่ะ เพราะว่า จากเหตุผลของ paper นะคะ คือโอกาสเกิด incarcerated hernia กับ strangulated hernia ในระยะแรก ๆ ที่เรา follow up เนี่ย มีโอกาสเกิดน้อยนะคะ ก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ร่วมกับ ถ้าเกิดว่าคนไข้ไปผ่าตัดเนี่ย จะมีโอกาสเกิด chronic post op pain ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเราชั่ง risk กับ benefit แล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่ายังไม่จำเป็นจะต้อง refer คนไข้เพื่อไปผ่าตัดนะคะ ยังสามารถใช้เป็น watchful waiting ได้อยู่นะคะ ร่วมกับบริบทของประเทศไทยเรานะคะ ที่มีเรื่องทรัพยากรที่จำกัด โรงพยาบาลศูนย์ ก็มีคนไข้มากแล้วก็ทรัพยากรค่อนข้างจำกัดนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในระยะแรก ๆ ของการเป็น asymptomatic inguinal hernia เนี่ย ก็ยังสามารถใช้วิธี watchful waiting ไปก่อนได้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นหัวข้อของ scenario ที่ ห้า นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ